นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทานังเทติ สุขโขปุญญสะอุจโยเตณโอกาสบัดนี้ อาตมาภาพ จะได้ชี้แจงแสดงธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อว่า จะได้ ชี้ซองบอกทางในการที่ประพฤติปฏิบัติ ฝึกหัดจิตใจของตนแต่ละท่านเพื่อหวังความพ้นทุกข์ต่อไปเบื้องหน้าณกาลการบัดวันนี้ เป็นวันที่13 เมษา เป็นวันที่นักปราชญ์ท่านผู้รู้ทั้งหลาย ทั้งหญิงทั้งชายนับตั้งแต่บรรพบุรุษเมืองไทยมาตอนแรก เป็นวันที่สำคัญการสะสมบุญของพุทธศาสนา ฉะนั้น ศาสนาพุทธ จะสัมปยุตอุดวัดบังเกิดขึ้นโลกครั้งแรกทำอย่างไร พระพุทธเจ้า อุบัติตรัสรู้เข้านิพพานแล้วนั้น 3,584,292 พระพุทธเจ้าหลายเท่าไหร่ เข้านิพพานเหล่านั้น แต่จะมาอีกข้างหน้า10 องค์ นับตั้งแต่พระศรีเมตไตรไปถึงสร้างป่าเลไลองค์ที่10จะมาอีกข้างหน้าเป็นครูสอนมวลมนุษย์นาคคุดอินพรหมโลกสาม ฉะนั้นเรื่องศาสนาพุทธจะอุบัติบังเกิดในโลกนั้นทำอย่างไร กับนี่เป็นปัญจกัปกับห้าพระเจ้า ต้นแรก ในศาสนาพระเจ้ากอเริ่มแรก มีเจ้าไก่ไก่ปลา เห็นพระเจ้ากอนั้นก็เลื่อมใส ว่าเป็นใหญ่ในโลกสามไม่มีใครที่เสมอเหมือน ก็อยากเป็นใหญ่ในโลกสามลอยไปกราบไหว้ พระเจ้ากอนั้น ข้าพระเจ้าอยากเป็นใหญ่ในโลกสามเหมือนพระองค์เจ้าต่อไปจะทำอย่างไร พระเจ้ากอก็บอกว่าก่อเจดีย์ทราย บูชาแก้วทั้งสามประการ สำเร็จเสร็จสิ้นนั่นแหละได้บุญทุกเมล็ดทราย ไอ้เจ้าไก่ก็เลยมอบไก่ถวายศีลบูชาพระเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เพื่อว่า แลกเปลี่ยนซึ่งบุญกุศลคุณงามความดี มาเป็นบันไดตัดลู่ข้างหน้า และขอปริญาณตนว่า สัตว์ เสียและเยี่ยว อีเหี่ยวนั้น หรือเห็นมนุษย์ ถ้าต้องการอยากได้เนื้อข้าพเจ้ากินประหารไปเถอะเป็นการสร้างบารมีอีก ขอเดชะบุญบารมีธรรมนี้ จงเป็นมหาเสน่ห์เป็นมหานิยมดึงดูดจิตใจนาคคุดมนุษย์มวลมนุษย์ทุกส่วนหน้า เห็นแล้วจงดีใจ ไก่ก็เลยตั้งสัญญาธิฐานใจมั่น ต่อหน้าพระเจ้าก็เสร็จแล้วเคลียดินทรายกวดเกลือดินทรายขึ้น เป็นพรแล้วก็ขันพุทโธธัมโมสังโฆสนังสามิ เท่านั้นแหละ ตอนนั้นไอ้เจ้าเห็น ได้ยินเสียงไก่ขันก็มองมาตามป่า มาเห็นไก่ขันก็แปลกประหลาดใจไว้ไก่ตัวนี้ แต่ก่อนขันก็งอยทำคอนไม้หรือยืนอยู่พื้นแผ่นดินขัน แต่แล้วไก่ตัวนี้ทั้งขันทั้งว่าพุทโธธัมโมสังโฆ ควรจะมีเหตุผลดีร้ายอย่างไร เราควรไปถามหาเหตุผลเสียก่อนออกไปแล้วถามดูก่อนเพื่อน ท่านก่อเจดีย์ทรายขึ้นนี่เพื่อประโยชน์อะไรบ้างเพื่อนดูก่อนเห็น เราก่อเจดีย์ทรายบูชาแก้วทั้งสามดอกเพื่อนสร้างบารมีหนีสงสาร ไปพระนิพพานเป็นที่แล้ว มันจะได้หรือเราเป็นสัตว์เป็นเพี้ยน พระพุทธเจ้าตรัสว่าเจตนาหังกัมมังภิกขเวกัมมังวดามิ ดูก่อนสงฆ์ทั้งหลายเจตนาทำกรรมสำเร็จก็มุ่งหวังได้ นั่นแหละขอเพี้ยนอย่าเพิ่งเห็นแก่ปากแก่ท้องเรื่องการที่กินเขาเป็นอาหารนั้น แม้เขาและเราก็มีความรักใคร่พอใจในชีวิตที่ได้มาแล้ว ไม่อยากให้มันวิบัติเสียหายเพี้ยนจงมาช่วยกันสร้างไม่มีเถิดดีมาก เห็นก็เลยไปช่วยกันสร้าง ก่อเจดีย์ทรายขึ้นฝั่งแม่น้ำเนสลา ในขณะนั้นเต่าหากินเห็ดตามป่ามาเห็นสัตว์สองจำพวก โอ้แปลกประหลาดใจโว้ยสัตว์เคยศัตรูกันกินเป็นอาหารแต่แล้ว ก็มีความจงรักภักดีสมัยคีสันน้ำคืนน้ำหนึ่งจะเดียวกัน เหตุใดหนอจึงเป็นอย่างนี้ ควรเราไปถามเหตุผลต้นไปเสียก่อนออกมาถามดูเพี้ยน ก่อเจดีย์ทรายเพียบไปได้เพี้ยนไก่ก็ตอบว่าดูก่อนเพี้ยน เราสร้างบารมีนี้สงสารดอกเพี้ยนก่อเจดีย์ทรายบูชาแก้วทั้งสามประการแก้วพุทโธแก้วธรรมโมแก้วสังโฆดอกเพี้ยน แลกเอาบุญกุศลเพื่อว่าตัดลู่ลื้อสัตว์ของสัตว์ทั้งหลายพบอย่างหน้า มันจะได้เราเป็นสัตว์ได้ พระพุทธเจ้าตรัสว่าไม่ว่าสัตว์และมนุษย์สร้างบุญกุศลดีได้ทั้งนั้น ศาสนาธรรมะคำสอนพระเจ้าไม่มีอคติธรรมใด ใครสร้างใครได้ใครให้ใครด้วยขอเพี้ยน จงมาสร้างไม่ร่วมกันเถอะว่าเพี้ยนดีมาก เต่าก็เลยออกมาสร้างด้วย บอกว่าเพี้ยนผมขามันสั้นนะขาสั้นผมจะออกตำให้ได้ตามปัจจัยเหตุผลนั้น ต่อจากนั้นโคป่าศาสนานี้เป็นศาสนาพระเจ้าโคนะ ได้แหละหนีตายมาเป็นโคป่านายพานไปสดเนื้อ ไปเห็นโคหมายมั่นปั้นใจว่าจะยิงแล้ว โคเห็นก่อนก็วิ่งหนีตาย วิ่งมาเห็นสัตว์สามจำพวกก่อเจดีย์ทรายอยู่หยุดถาม ดูก่อนเพี้ยนทั้งสาม ท่านก่อเจดีย์ทรายเพียประโยชน์อะไรบ้างอ๋อเพี้ยนโค เราก่อเจดีย์ทรายสั่งบุญกุศลแลก คุณงามความดีเพียว่าตรัสรู้เป็นพระเจ้าข้างหน้า แล้วจะได้เลือสัตว์ขนสัตว์ออกจากวัฏทุกข์ข้างหน้าดอกเพี้ยน อย่าพึ่งหนีตายเพี้ยนโลกกลมหัวเกิดมาแล้วต้องตาย ไม่ตายแล้วตายซาแน่นอนเสียไม่กินหมาในก็กินนะพยายามมัจจุราชก็ฆ่า สิ่งที่จะหนีจากความตายนั้นมีแต่สร้างบารมีฐานะนี้สงสารไปพระนิพพานเป็นที่แล้วนอกนั้นไม่มีดี โคก็เลยตัดสินใจถ้าในพานที่ตามมาทันมอบให้ทานเลย ก็เลยควัดเผือกขึ้น ในขณะนั้นนายพรานตามรอยโคมาเห็นโอ้แปลกประหลาดใจไว้ สัตว์สี่จำพวกนี่ตะเกียกตะกายขนขวยก่อเจดีย์ทรายเป็นโพนขึ้น นายพรานก็เลยเปืนซุกผู้ไม่ไว้ออกมาถามดูก่อนเพี้ยนทั้งสี่ ท่านพากันก่อเจดีย์ทรายเพียบไอ้บ้าง ไก่ก็ตอบว่าดูก่อนเพี้ยนมนุษย์ชาติสูงสุด ข้าพเจ้าทั้งสี่ใจเลื่อมใสศรัทธาในแก้วทั้งสามประการอยากเป็นใหญ่ไฟสูงในเบื้องหน้า ถามพระเจ้าก็แล้วว่าสร้างบารมีเป็นพระเจ้าก่อเจดีย์ทรายได้บนทุกเม็ดทรายนะเพียน ท่านอย่าได้เป็นมนุษย์อันสูงสุดแล้วอย่าทำชาติภพอันต่ำช้าลงไปเองนะเพี้ยน จงมาช่วยกันสร้างบารมีเถอะเพี้ยนนี้สงสาร นี่จะดีมากท่านเป็นมนุษย์ชาติสูงสุดจิตโสมนุษย์ปฏิลาโภ ได้พบชาติสูงส่งแล้วอย่าเพิ่งทำลาย อย่าเพิ่งเอาบาปมาเป็นเครื่องประดับ อย่าเอาขี้โลภขี้โกรธขี้หลงข้าวิชาตัณหามาเป็นเครื่องประดับเป็นบาป อย่าทำสวดสาละมกอย่าเอาขี้เหล้าขี้ฝิ่นขี้กัญชามาประดับมันเป็นบาปไม่ดีเสียภพชาติจงเอาขี้บุญขี้กุศลขี้พุทโธธโมสังโฆนี่ เป็นของดีเลิศประเสริฐแท้เพี้ยน มนุษย์ก็เลยมาช่วยทำด้วยนายพรานนะคนที่ห้า ต่างคนก็ต่างตะเกียกตะกายขนขวยเสร็จสิ้น พอเสร็จสิ้นนายพรานมีมือ10 นิ้วนะเจ้า ได้แล้วเขาก็ทำให้เสร็จบอกไม่ให้เต่าขึ้นมันเป็นรอย นายพรานทำเสร็จสิ้นสวยงามเสร็จแล้วเพี้ยนต่อที่นี้ไปนะ ไปดอกไม้มาบูชาแล้วก็เขียนรูปไผ่รูปบันเขียนรูปพระเจ้านั่งหลังนั่งศีรษะ ข้าพเจ้าจะพาปรารถนา มนุษย์พาว่าอิเมนาสกาเลนะ ตังเจดิยังตังพุทธังธัมมังสังฆังปูชยามะ ข้าพเจ้าทั้งห้ากาเจดีย์ทรายฝั่งแม่น้ำเนสลา บูชาแก้วทั้งสามประการขอแก้วพุทโธแก้วธัมโมแก้วสังโฆจงทรงรับเอาแก่ดีไซน์ข้าพเจ้าทั้งหลายนี้ ปรารถนาเมื่ออินทรีย์แก่แล้ว บารมีเต็มแล้วให้ได้ตรัสรู้ทุกข์สมุทัยโลดมรรค ลูกแก้งประจักษ์ขึ้นในโลกแล้วจะเลือสัตว์ขนสัตว์ทั้งหลายที่จมในหลุมลึกคือกิเลสอันเป็นเหตุเกิดทุกข์ไม่จบสิ้นได้ลื้อฟื้นจากหลุมลึกไปพระนิพพานเป็นที่แล้วขอจงสำเร็จความมุ่งหวังเถิดพอสิ้นเสร็จสำเร็จแล้ว ต่อจากนั้นด้วยบุญกรรมใหญ่ครั้งนั้นแผ่นดินไหวนะนรก ขุมนรกใหญ่456ขุมใหญ่ๆเจ้าหลายเท่าไหร่หมดโลกมนุษย์นี่แหละ ดับหมดไฟนรกก็ดับน้ำร้อนเหยียบเย็นเค็มก็ดับ สัตว์นรกทั้งหลายได้รับความสุขสบายอยู่5 ปีนะ มีความสุขสำราญน้ำร้อนแสบเย็นเค็มก็กลับเป็นอาหารหวานอาหารมันให้สัตว์ทั้งหลายกินเป็นอาหารนี่บุญมากอย่างนี้ นี่ข้อสำคัญที่ได้ว่าสุขโขปุญญัสสะอุจจโย การสะสมซึ่งบุญนั้นนำมาซึ่งความสุขความเจริญนะเจ้า นั่นแหละตอนนั้นไกลก็ว่าเพี้ยนเราสร้างก่อนเพี้ยนนะ เมื่ออินทรีย์แก่บารมีเต็มแล้วให้ตรัสรู้ก่อนเพี้ยนนะ ตรัสรู้แล้วเราก็ไว้อายุ 70,000 ปีนะเพี้ยน เห็นว่าข้าพเจ้าที่สองนะเพี้ยน เมื่ออินทรีย์เต็มแล้วบารมีแก่แล้วขอให้ตรัสรู้ครั้งที่สองไว้อายุ 50,000 ปีนะเพี้ยนต่อว่าข้าพเจ้าสร้างข้าที่สามนะเพี้ยน เมื่ออินทรีย์แก่บารมีเต็มแล้วขอให้ตรัสรู้ครั้งที่สามไว้อายุ 20,000 ปีนะเพี้ยน พอเลยว่าข้าพเจ้ามาสร้างที่ห้านะเพี้ยน เมื่ออินทรีย์เต็มแล้วบารมีแก่แล้วขอให้ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณขึ้นในโลกอายุไม่ปรารถนาดอกเพี้ยนพระอาเวปัญจขันธาขันธ์ทั้งห้า มันเป็นพละหนักนะเพี้ยนหนักพอมันแก่หนักพอมันเจ็บหนักพอมันตายหนักพอไม่เที่ยงหนักพอเป็นทุกข์หนักพอเป็นอนัตตานะเพี้ยนไม่เอา ขอจะได้ตรัสรู้ลื้อสัตว์ขนสัตว์จากทุกข์แล้วก็พอนะเพี้ยน ที่นี่โคนี่ปรารถนา80 ปีเท่านั้น นั่นแหละตอนนั้นนายพรานว่าเพี้ยนข้าพเจ้ามาสร้างครั้งที่ห้านะเพี้ยน สำเร็จเพราะข้าพเจ้านะพาถวายทานเพราะข้าพเจ้าทุกอย่าง นั่นแหละสวยงามกว่าเพราะข้าพเจ้า ข้าพเจ้าปรารถนาเอิงดัง เมื่ออินทรีย์แก่แล้วบารมีเต็มแล้ว ขอให้ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณข้ามอกสองสารเบื้องหน้า ข้อที่หนึ่ง ขอให้แผ่นดินราบมีหน้ากองใสนะไม่สูงไม่ต่ำ ข้อที่สองมีแม่น้ำสองสาย สายหนึ่งไหลขึ้นสายไหลลงไม่ล้นฝั่งเพราะกากลมกินได้นะเพี้ยน ข้อที่สาม มาฝนตกเดือนหนึ่งสี่ครั้งไม่มีแรงไม่มีฝนนะเพี้ยนข้อที่สี่พืชพันธุ์ธัญญาหารเข้าปลาอาหารผ้าผ่อนตอนสบายนะเพี้ยนเกิดเอง นะเกิดเป็นต้นกระพึกกลางเมืองสนุกสนานและเรียกไส้สนุกสนานสบาย ข้อที่ห้า มนุษย์ทั้งหลายข้างโลกอยู่ในโลกสาม ผู้ถือพุทธศาสนาล้วนนะเพี้ยน จึงให้ไปประสบพบปะศาสนาข้าพเจ้าทั้งนั้น นอกนั้นศาสนาอื่นไม่เอาให้ไปอยู่โลกอื่นไม่ไปประสบพบปะสมัยนั้นนะเพี้ยน นั่นแหละข้อที่หกขอให้ร่างกายข้าพเจ้าและสัตว์สูง80 ศอกบดทั้งสิ้น นั่นแหละข้อที่เจ็ดขอให้อายุมั่นขวัญยืน 80,000 ปีหมดเสียสิ้นเพี้ยน ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายสนุกสบายสบาย ร่างกายข้าพเจ้าขอให้สูง88 ศอกนะเพี้ยน นั่น เมื่อปรารถนาเสร็จสิ้นลงแล้วต่อจากนั้นพระเจ้าไก่สร้างบารมีสัทธาธิกะ8 อสงไขยตรัสรู้ไปแล้วนิพพาน พระเจ้าเห็นสร้างบารมีสัทธาธิกะ8 อสงไขยตรัสรู้ไปพานแล้วพระเจ้าเต่าสร้างบารมีสัทธาธิกะ8 อสงไขยตรัสรู้ไปพานแล้ว พระเจ้าโคสร้างบารมีปัญญาธิกะเสียสงไขยที่พระเจ้าที่ปังปานรัฐพยากรณ์แล้วครั้งนั้น เสียสงไขยกำไรหกับตรัสรู้ไปผ่านแล้วยังแต่ในผ่านจะมาข้างหน้าคือพระศรีเมตไตรนั้น ครั้งพุทธกาลโน้น พระศรีเมตไตรไปเกิดเป็นลูกเจ้าอชาตศัตรูราชคฤห์นะออกบวชใหม่ๆพระพุทธเจ้า อยู่ในเวฬุวันสมัยการครั้งนั้นแม่เจ้าโคตมีแม่นาทำผ้ากำพลแล้วด้วยไหมทั้งนั้นสองคู่นำไปถวายพระเจ้า พระเจ้าก็เลยอุบายอยากคนลูกพระศรีเมตไตรว่ามาสร้างเมอยู่ด้วยกัน เลยให้ไปถวายพระสงฆ์ต่อไปตนถึงองค์สุดท้ายนะ องค์สุดท้ายก็ไม่รับข้าอาตมาเพิ่งบวชใหม่ๆไม่ได้อะไร ทีนี้พระเจ้าก็เลยอธิษฐานบาตรเปลวขึ้นกลางอากาศหายวับ บอกพระสงฆ์500 องค์หอไปตามบาตรให้ ใครก็เหาะไปบนฟ้าไม่เห็นบาตรนั้นอยู่ใกล้ๆมือพระศรีเมตไตรพระสิตะนั้น พระเจ้าว่าองค์นั้นทำไมไม่ไปแล้วโอ้ข้าพระองค์เพิ่งบวชใหม่ไม่มีสารไม่มียานหอหนเดินฟ้าไม่ได้โอ้สารยานนั้นมันเกิดขึ้นเพราะบุญทางด้าน ก็เธอสร้างบารมีมากับเราเต็มมาแล้วสมัยแล้วสายนั่นแหละ นึกถึงบารมีทำพับเดียวก็ได้ดอกโอ้อย่างนั้นก็สาธุบุญญากรรมที่สะสมมาแล้ว แต่ครั้งก่อนนั้นถึงวันนี้ขอบาทนั้นจงมาเข้ามือพระอธิษฐานจบพับบาทเข้ามือพับนะบาทอยู่ใกล้ๆนั่นพุทธนิมิตไม่เห็น ได้แล้ว ต่อจากนั้นแม่เจ้าโคตมีถวายให้พระสิตะพระเจ้าประกาศดูก่อนสงฆ์ทั้งหลายนี่แหละพระสิตะผู้จะมาตรัสรู้ข้างหน้าทรงพระนามว่าพระศรีเมตไตร ผู้พุทธเจ้าต่อจากนั้นพระพุทธเจ้าก็พยากรณ์อสิตะท่านสร้างบารมีวิยะธิกะนะความเพียรกล้าก่อกิริยาครั้งแรกสำเร็จประทาน แล้วต่อจากนี้ไป16อาสงไขยกำไรแสนกัปนะจะมาตรัสรู้ข้างหน้าทรงพระนามว่าพระศรีเมตไตรบรมโพธิสัตว์องค์เลิศประเสริฐแท้ นั่นแหละนี่ข้อสำคัญจำไว้สนั้นทุกท่าน สงฆ์ทั้งหลายก็ทราบสมัยนั้นต่อจากนั้นมาก็ นี่นักปราชญ์ทั้งหลายภาคนี้ก็ดีภาคอีสานใดก็ดีถึงกาลการสมัยตรุษสงกรานต์สงพระเนาเสร็จแล้วก็บอกลูกบอกหลานขนทรายเข้าวัดหรือสถานที่ต่างๆได้ใต้ร่มโพธิ์ก่อเจดีย์ทรายนะบูชาแก้วทั้งสามประการ ทำบุญของพระเจ้าทั้งหลายสร้างมาอย่างนั้นเป็นนิจ นั่นแหละแต่ต่อจากนั้นมาพระเจ้าทั้งหลายสร้างบารมีมาได้ตรัสรู้พ้นทุกข์ไปแล้วยังแต่พระศรีตมาข้างหน้าฉะนั้นพระศรีตะก็เลยมอบศาสนาพุทธไว้กับพระเจ้า วันเนา วันตรุษสงกรานต์นั่นแหละเป็นศาสนาของพระศรีเมตไตรเป็นอย่างนี้ ไม่ได้สร้างไร่ทำนาค้าขายลำบากทุกข์ยากเดือดร้อนเป็นยุคอื่นสมัยอื่นศาสนาอื่นนะเพราะบุญกรรมที่สะสมมามากเป็นอย่างนั้น นั่นแหละข้อหนึ่งข้อสองสงน้ำนี่เป็นศาสนาของพระโมคคัลลาเถระเจ้า ครั้งก่อนโน้นศาสนาพระเจ้าคัสสโปโน้นท่านเป็นเศรษฐีมีเงิน80 โกฏิสร้าง ที่เก็บน้ำไว้ที่หน้าบ้านนะหอสงใหญ่เก็บวะน้ำที่บนถึงฤดูเดือน5 เมษาปีใหม่ท่านก็นิมนต์พระเจ้ากัสสโปและเหล่าพระสงฆ์เข้าไปสันบิณฑบาตที่บ้าน เสร็จแล้วก็ฟังธรรมะธรรมโมเสร็จแล้วถวายพระอาบน้ำเสร็จแล้วท่านก็ปล่อยน้ำลงมาเป็นรูๆนะ ไหลหดสงพระเจ้าพระสงฆ์ในครั้งนั้นเห็นน้ำไหลไม่ขาดสายปิติเอิบอิ่มละเริงเกิดขึ้นที่เกตศรัทธาเกิดขึ้นราทุเดชะผลบนที่ข้าพเจ้าทำณครั้งนี้ครั้งใดก็ดี ขอจงเป็นบุญกุศลยิ่งใหญ่บรรดาให้ข้าพเจ้าได้ตรัสรู้นะเป็นอริยสาวกไส้ของพระพุทธเจ้าโคดมข้างหน้าโน้น และขอให้มีฤทธิ์มากเหมือนอย่างปล่อยน้ำลงสงพระเจ้าพระสงฆ์ข้างนี้เถิด ได้แหละอันนี้การสงพระเป็นศาสนาพระโมคคัลลานะเจ้าท่านเป็นผู้มีฤทธิ์มากไปนรกไฟนรกก็ดับไปสวรรค์พับเดียวมีฤทธิ์เลิศมากประเสริฐสุดเพราะท่าน สงน้ำ นั่นแหละวันเดา วันไปเสลิมสุขสบายนั่นเป็นศาสนาพระศรีเมตไตรมาฝากไว้กับพระคออันนี้เราท่านทั้งหลายพึ่งจำไว้ จำไว้และจงนำไปไข่ในธรรมะสงน้ำพระเสร็จแล้วก็ก่อเจดีย์ทรายอีกตามได้ตามมีได้ทรายคุกก็แป๋งเดียวเท่านั้นแหละทรายสวยๆงามๆออกไปวัดใดที่สมควรแล้วขอญาติพระแล้วก็ก่อขึ้นไว้แค่ศอกตัวเองเท่านั้นแหละ แล้วก็จุดธูปเทียนบูชาอิมาอิมินาสกาเลยนะ เกริสาเกติยัง ขอบูชาแก้วทั้งสามประการแก้วพุทโธแก้วธรรมโมแก้วสังโฆ จงเกิดเป็นบุญเป็นกุศลเกิดขึ้นในข้าพเจ้าท่านนั่นแหละเป็นบุญใหญ่ ทำทุกปีนี่บุญได้มากได้ศึกษามาอย่างนี้ทั้งได้เฮ็ดได้ทำตั้งแต่โน้นอายุ6 ปี 7 ปีตลอดถึงเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ก็70แล้วเจ้า สังขารล่วงลอย70แล้วนั่นแหละทำมาอย่างนี้แบบละอันนี้ข้อสำคัญมันหมาย นี่แหละจากการสะสมบุญในศาสนาฉะนั้น พระอานนท์ทูลถามพระพุทธเจ้าว่า สร้างเจดีย์ทรายก็ดี ทำบุญสุนทานต่างๆนานาทุกประเภทนั้น อานิสงส์ผลจะน้อยมากเท่าไหร่ขอพระองค์เจ้าแถลงไข พระพุทธเจ้าแถลงไขว่ามีห้าข้อข้อหนึ่งทานังเทติทานังซึ่งทานจะทานอะไรก็ตามเทนะเทติแบบการให้คนใดให้คนนั้นชนะคนใดละคนนั้นรวยชนะอะไรชนะทุกข์ทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงจะชนะหมด รวยอะไรรวยบุญรวยกุศลรวยมรรครวยผลพ้นทุกโลกสงสารมีพระนิพพานเป็นไปเบื้องหน้าข้อที่หนึ่งข้อที่สองทานังสักกะโสปาปังผลทานกำจัดเสียซึ่งความหลักไร้เข็นใจและทรัพย์ปัญญาอนาถาอย่างในศาสตร์นี้ไม่ได้ติดตามบุคคลผู้นั้นไปสู่โลกหน้าเป็นขาดมีแต่สุคติโลกสวรรค์เป็นไปเบื้องหน้าข้อที่สามทานังสักกะโสปาปังผลทานกำจัดเสีย ซึ่งบาปธรรมทั้งปวงนั้นบาปจะน้อยมากสักไปกำจัดหมดจะสิ้นไม่เหลือเสียจะได้ข้อที่สามทานังโหตุหาริกังผลทานกำจัดเสียซึ่งความอย่างไรเข็นใจไร้ทรัพย์ปัญญาอนาถาอย่างในศาสตร์นี้ไม่ได้ติดตามบุคคลผู้นั้นไปสู่โลกหน้าเป็นเด็ดขาดบดเพียงศาสตร์นี้นะ ข้อที่ห้าทานังพุทธานาโคจลังขึ้นสวัสทานการกุศลบุคคลให้แล้วไม่ขาดวันคืนปีเดือนให้ภายในให้กราบให้ไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เอาบุญอันนี้แหละเป็นบุญเป็นกุศลดีล้วนทั้งนั้นเป็นที่ดำเนินสรรเสริญแห่งพระเจ้าทั้งหลาย 3,584,292 พระพุทธเจ้าล้วนแต่บำเพ็ญทานนามัยให้เต็มเปี่ยมทุกๆพระพุทธเจ้าเสียก่อนแล้วจึงย้อนตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณข้ามโอคะสงสารลื้อสัตว์ขนสัตว์ไปผ่านเป็นที่แล้วขึ้นจากทานทางนั้นศาสนาวุธสุดท้ายพระองค์เจ้าเป็นพระเวสสันดรนะให้ทานเข้าของเงินทองหมดวันละ700,000 บาททางช่างพระเจ้าแคนซึ่งเป็นเมืองพระเจ้าพ่อเนรเทศ ก็ออกไปบวชเป็นฤาษีสีไพรซวยซกพราม ไปขอสองบักอ่อนลูกรักสรีกันหาแล้วอินทพราหมณ์ก็เพศเป็นพราหมณ์มาขอคู่บารมีนามาสีนะพงเจ้าคอยทานหมดอันนี้เป็นปรมัตถทานทานเยอะทานประเสริฐแท้จนแผ่นดินไหวนะเจ้าไหวมาทุกวันนี้ถึงกระการเสวยอาวุธพระเวสสันดรเทวเจ้านั่นแหละไหวอย่างนั้นบุญเลิศประเสริฐแท้อันนี้จึงได้ว่าทานังเทติทานังซึ่งทานเทติการให้คนใดให้คนนั้นชนะคนใดละคนนั้นรวยรวยบุญรวยกุศลรวยมรรคผลพ้นทุกข์หลงสงสารท่านทุกท่านเมื่อได้ยินได้ฟังแล้วจงโอปนายโกน้อมไปที่ใจใครธรรมะวันนี้เป็นวันสงพระวันที่13ท่านทั้งหลายได้ยึดคติธรรมไว้ฉะนั้นเมื่อทำลงไปแล้วจึงให้ว่าสุขโขปุญญัสสะอุจจโยการสั่งสมซึ่งบุญนั้นนำมาซึ่งความสุขความเจริญ ทำลงไปแล้วต่อที่นี้ทุกท่านต้องตั้งใจบำเพ็ญกุศลมาหน่อยมากนั้นนะอุทิศส่วนบุญไปให้ผู้บังเกิดเกล้าเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายบิดามารดาผู้บังเกิดเกล้าปู่ย่าตายายสามีภรรยาญาติมิตรสายโลหิตสรรพสัตว์ทั้งหลายเทพเจ้าเหล่าเทวาตลอดตั้งแต่บรรพบุรุษบ้านตอนแรกผู้ที่กอบกอยซึ่งแผ่นดินไทยเราไว้ให้เราเป็นลูกเป็นหลานมาอยู่กินสบายแสนสบายท่านทั้งหลายนั้นเอาชีวิตเป็นแดนกอบกอยแผ่นดินไว้เห็นว่าลูกหลานเกิดมาสุดท้ายภายหลังกลัวว่าจะไม่มีแผ่นดินอยู่นะอับอายขายหน้ากลางโลกท่านก็ไปโดยพลสร้างไปโดยพลม้าพลงัวต่างพลเกวียนเท่านั้นไม่ได้ไปโดยพลรถเหมือนทุกวันนี้ไปด้วยความยากลำบากแสนกันดารแต่ถึงกระนั้นท่านก็ไม่หวั่นไหวเพราะกลัวว่าลูกหลานคือเรานี่แหละเกิดมาสุดท้ายภายหลังจะไม่มีที่อยู่นะจะถูกคนอื่นเขามายึดเอาไปหมดฉะนั้นท่านไม่หวั่นไหวไปเลยนี่นะก็นับว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นเป็นผู้มีอุปการะคุณแก่เราโดยยิ่งหาสิ่งใดเสมอเหมือนไม่มีฉะนั้นทุกท่านเราถึงเป็นลูกเป็นหลานทุกส่วนหน้าหญิงชายอย่าได้ลืมคุณนะกตัญญูรู้จักคุณของท่านเวทิตาธรรมบำเพ็ญทานศีลภาวนาทุกเวลาอย่าลดละแล้วอุทิศส่วนไปให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจะรับส่วนบุญแล้วท่านก็พ้นจากทุกข์มีความสุขสำราญเบิกบานใจ เราเป็นผู้ให้เราเป็นผู้ชนะเราเป็นผู้ละเราเป็นรวยสวยงามทุกอย่างดีเลิศประเสริฐแท้อันนี้ข้อสำคัญมันหมายต่อจากนั้นไปทุกท่านเมื่อได้ยินได้ฟังแล้วจงโอปนายกรนที่ใจใครธรรมะนำไปประพฤติปฏิบัติฝึกหัดวาจาใจของตนเรียบร้อยต้องต่อพุทธวจนะคำสอนของพระเจ้าแล้วต่อจากนั้นก็จะเป็นผู้งอกงามไพบูลย์พูนสุขในศาสนาธรรมะคำสอนของพระเจ้าทุกเทวราตรีกาล ในยะดำวัดลังรับประทานวิสัชนามาก็สมควรแก่กละเวลา ขอยุติการแต่เพียงนี้พุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะขอเดชานุภาพแห่งคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมสงฆ์จงเป็นปฏิภาณโนบายบำบัดเสียซึ่งอุปัตวันตรายทั้งหลายทั้งปวงของพวกท่านทั้งหลายจงได้ประสบแด่แต่ความสุขความเจริญทุกทิวราตรีการทอนเอวังก็มีด้วยประกาศนีแล